สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโหนกระแสแชร์ข่าวนะครับ สรุปประเด็นกระแสที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 5:30 นที่ช่องสตางค์มีเดียนี้นะครับ รายการโหนกระแสวันนี้นะครับ กระแสมันเกิดจากคลินิกแห่งหนึ่งครับ อ้างว่าสามารถรักษามะเร็งและป้องกันโควิด -19 ได้ โดยใช้หินศิลาวิเศษนี้ครับ ซึ่งจะต้องนำไปห้อยคอและติดตัวไว้มันจะรักษาได้นะครับ แต่สุดท้ายก็มีคนไปรักษานะครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้เสียหาย ไปรักษาทั้งญาติทั้งพี่น้องทั้งตัวเอง ปรากฏว่าไม่หายครับ ส่วนเจ้าของคลินิกนะครับบอกว่าท้าถ้ารักษาได้จะให้อะไรเขา และแอบอ้างว่าถ้ารักษาได้จะเอาไปออกรายการโหนกระแส แต่ถ้าไม่ได้ยอมติดคุกอ่ะวันนี้เราจะมาคุยกันกับกระแสหินศิลานี้นะครับทางคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยได้เชิญผู้เสียหายนะครับ รวมถึงทนายความแล้วก็อาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้หินนะครับ แล้วก็สมุนไพรต่างๆมานะครับ วันนี้จะพูดคุยกับผู้เสียหายท่านแรกนะครับ เป็นลูกชายของผู้เสียหายคือคุณนิวนะครับ คุณนิวเนี่ยแกก็เท้าความมาก่อนว่า คุณพ่อเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกนะครับ ซึ่งคุณพ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย รักษามาตั้งแต่ปี 59 ณ โรงพยาบาลจุฬารักษาโดยการฉายรังสีบ้าง แล้วก็คุณพ่อได้รับเอฟเฟกต์เยอะเยอะมากๆ เลยขอนอนพัก แล้วก็อยากจะให้พ่อรักษาให้จบนะครับ แต่พ่อบอกว่าไม่อยากจะรักษาแล้ว ก็คุณพ่อเหนื่อยกับการรักษา อันนี้เข้าใจ คนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยจะท้อเรื่องนี้ แต่คุณนิวก็เป็นห่วงนะครับ อยากจะให้คุณพ่อรักษาให้เสร็จสิ้นกระบวนการจนอาการหายขาดนะครับ ซึ่งไม่รู้จะทำยังไง พอดีครับ ไปดู YouTube แล้วไปเจอไลฟ์โค้ชท่านหนึ่งบน YouTube นะครับไลฟ์โค้ชคนนี้ได้แนะนำนะครับ ให้คุณนิวเนี่ยไปตรวจที่สถาบันแห่งหนึ่ง สถาบันนี้เนี่ยเขาจะมีการบอกเลยว่าจะรักษาอย่างไร จะมีการตรวจอย่างไรให้ถูกวิธี คุณนิวก็เลยไปที่สถาบันแห่งนี้นะครับ แล้วสถาบันแห่งนี้ก็แนะนำให้ไปคลินิกที่เป็นข่าว มันเหมือนคล้ายๆนกต่อนะครับ คุณหนุ่มกรรชัยบอกมา ด่านแรกไลฟ์โค้ชบน YouTube นะครับ บอกให้ไปสถาบันนี้ ด่านที่ 2 สถาบันนี้แนะนำให้ไปที่คลินิกแห่งนี้เป็นทอดเป็นทอดนะครับ ซึ่งทางคุณนิวก็เลยอ่ะ เอาสักตั้งวะ ไปที่คลินิกแห่งนี้จนได้นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเลิกคีโม ต้องเลิกฉายแสงที่ทางโรงพยาบาล ทางคลินิกถึงจะรับรักษาต่อ หากไม่เลิกก็จะไม่รับรักษานะครับ ซึ่งคุณนิวก็คิดหนักนะครับ เพราะว่าใจหนึ่งเนี่ยคุณพ่อก็ไม่อยากรักษาแบบปัจจุบันแล้ว แล้วทางโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอก็ติดต่อมาว่าทำไมคุณพ่อไม่รักษาให้ต่อเนื่องนะครับ คุณนิวก็ชั่งใจจนไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็ลองรักษาทางนี้ดูนะครับ เลยชวนพ่อไปรักษาที่คลินิกแห่งนี้ ซึ่งตอนที่ไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่หรือคุณหมอนะครับ ก็รับรองเลยว่าการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่จะมี2คอร์ส ซึ่งเคสของพ่ออาการของพ่อเนี่ยนะครับ ใช้แค่1คอร์สรับรองว่าหายแล้วส่วนอีกคอร์สหนึ่งเนี่ยแทบจะไม่ต้องรักษาในคอร์สนี้นะครับคอร์สแรกเนี่ยจะรักษาประมาณ10วันวันละ4ชั่วโมงนะครับก็ตกแล้วจบคอร์สแรก40ชั่วโมงค่ารักษาประมาณ 350,000 บาทนะครับคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลนะครับที่คุยกันทางไลน์นะครับก็เป็นภาพประกอบเนาะคอร์สแรกเนี่ย 350,000 รักษา40ชั่วโมง10วันนะครับคอร์สที่2ชื่อว่าคอร์สปิดศิลาบำบัดนะครับจะมีการใช้เฉพาะจุดนะครับที่หน้าที่หูที่คอที่ศีรษะราคาประมาณ 120,000 บาท10ชั่วโมง10วัน40ชั่วโมงเหมือนกันนะครับซึ่งราคานี้รวมอาหารและที่พักแล้วนี่คือหลักฐานที่เขาคุยกันนะฮะจะทำไงได้ครับก็ด้วยความที่อยากให้คุณพ่อหายนะครับคุณนิวจึงตัดสินใจรักษานะครับหลังจากที่คุณพ่อไปรักษาที่คลินิกแห่งนี้คอร์สแรกแล้วนะครับก็ไปเจอกับคนอื่นที่รักษาแล้วก็ใกล้จะจบคอร์สเหมือนกันคุณนิวแกก็พยายามจะไปเก็บข้อมูลเนาะไปดูรีวิวว่าเอ๊ะคนที่รักษาเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างนะครับ ทุกคนนะครับบอกว่าไม่มีอาการดีขึ้นเลยนะครับซึ่งกระบวนการรักษาของคุณพ่อเนี่ยสำหรับคลินิกนี้นะครับเขาจะใช้หินศิลาเนี่ยแปะไปตามตัวทั้งตัวของคุณพ่อครับซึ่งเป็นหินแบบเปล่าๆไม่ได้ใส่กรอบพลาสติกแต่อย่างใดแปะตามตัวแล้วก็เอาสกอตเทปใสเนี่ยพันไปแบบนี้นะครับซึ่งหินนี้ไม่ได้ถูกนะครับคุณผู้ชมราคาประมาณ 40,000 บาทแล้วถ้าหากว่ารักษาจบแล้วอยากซื้อไปรักษาต่อโดยไม่ต้องมาที่คลินิกก็คือใช้หินนี้ไปบำบัดที่บ้านรักษาที่บ้านราคานะ 65,000 บาทครับแพงมากแพงจริงๆนะครับซึ่ง คุณนิวก็ให้พ่อรักษาไป1คอร์สเท่านั้นนะครับมาดูอีกผู้เสียหายอีกหนึ่งท่านนั่นคือคุณตานะครับก็เป็นผู้เสียหายที่ไปรักษาด้วยตัวเองนะครับก็คือไปรักษากับเขาแล้วก็พักอยู่ที่คลินิกแห่งนี้นะครับราคาค่าคอร์สเท่ากันเลยคอร์สแรกนะครับ 350,000 บาทนะครับซึ่งการรักษาของคุณตาเนี่ยก็จะต้องมีการกินยาดีท็อกซ์วันละประมาณหลายครั้งเลยแล้วก็เรื่องของอาหารเนี่ยทางคลินิกนี้เขาจะจัดให้เพราะว่าเป็นอาหารสำหรับคนที่เป็นโรคมะเร็งโดยเฉพาะนะครับซึ่งตอนที่ไปรักษาเนี่ยคุณหมอนะครับบอกเลยว่ามีหัวใจล้มเหลวด้วยคุณหมอเช็คยังไงคุณตาบอกว่าคุณหมอเนี่ยก็จะใช้เอามือแตะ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 นะครับไปตามทั่วร่างกายแล้วก็บอกอาการเลยว่ามีอาการสภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับซึ่งคุณหมอท่านนี้ชื่อว่าหมอเติ้ลนะครับพอหมอบอกว่ามีสภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยก็ได้เอาหินมาแปะตรงที่หัวใจเพิ่มแต่ราคาคอร์สเนี่ยก็คือไม่มีการคิดเพิ่ม 350,000 เหมือนเดิมนะครับตนก็รักษาไปแล้ว1คอร์สนะครับก็คือ40ชั่วโมงเหมือนกับคุณพ่อคุณนิวนะครับปรากฏว่าหลังจากรักษาเสร็จ10วัน1คอร์สกลับไปทำงานเข้าโรงพยาบาลเลยคุณผู้ชมคือไม่ได้ดีขึ้นหลังจากที่คุณตาเข้าโรงพยาบาล หมอเติ้ลที่อยู่ในคลินิกนี้ก็โทรมาหาว่าอาการเป็นอย่างไรคุณตาก็บอกว่าต้องเข้าโรงพยาบาลหมอเติ้ลบอกว่าถ้างั้นเนี่ยต้องมาต่อคอร์สที่2ให้รีบมารักษานะครับซึ่งคุณตาก็เอ๊ะ กับภาพไปตอนแรกตนเนี่ยไปปรึกษาหมอที่คลินิก ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าอาการของคุณตาเนี่ยชิวๆเคสเดียวก็ผ่านแล้วเพราะคุณตาเนี่ยยังไม่เคยรักษาทางโรงพยาบาลมาก่อนนะครับถ้าคอร์สเดียวเนี้ยจบแน่นอนนะครับมีโอกาสดีขึ้น 90% ตนเลยตัดสินใจว่าเอ๊ะตอนพูดเนี่ยบอกว่าโอกาสดีขึ้นแต่รักษามา1คอร์สและไม่ได้ดีขึ้นเลยอ้าวไม่ตรงปกไม่ตรงกับที่พูดไว้เลยไม่ต่อคอร์สที่2นะครับเพราะว่าผลการรักษาคอร์สแรกเนี่ยไม่ตรงกับที่พูดไว้มาดูผู้เสียหายอีกหนึ่งท่านคือคุณตู่นะครับคุณตู่เนี่ยโดนไปประมาณ 200,000 บาทเอ๊ะมีโปรโมชั่นเหรอทำไมคนอื่นโดน 350,000 เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับคุณตู่เนี่ยแกไปก่อนสิ้นปี64ก็คือปีที่แล้วนั่นแหละแต่คุณตู่แกยังไม่ได้ไปเองนะครับเพื่อนของคุณตู่เนี่ยไปเจอป้ายหน้าคลินิกนะครับแล้วทางคลินิกเนี่ยบอกว่าสามารถรักษาได้เพื่อนคุณตู่ก็เลยโทรไปหาคลินิกนี้ถามว่ารักษาได้จริงๆเหรอ ก็เลยมีการเข้าไปปรึกษาที่คลินิกนะครับ แล้วก็ทางคลินิกเสนอว่าจะรักษาให้ฟรีถ้าหายนะจะพาไปออกรายการโหนกระแสอันนี้คือเพื่อนเขาเนี่ยก็ไปคุยกับคุณหมอมาพอเพื่อน รู้แบบนี้นะก็เลยมาปรึกษาคุณตู่มาบอกคุณตู่นะครับแล้วคุณตู่ก็เลยได้ติดต่อกับคุณหมอท่านนี้นะครับซึ่งหมอก็อ้างมาเหมือนกันว่าจะมีการรักษาแบบนู้นแบบนี้แล้วก็ได้ไปออกรายการโหนกระแสรวมถึงเพื่อนเนี่ยที่ไปรักษาก็บอกว่าอาการดีขึ้นหน้าตาสดใสใครๆก็ทักพอเจอแบบนี้ feedback แบบนี้ก็เลยจะคิดว่าอะ ถ้าคลินิกนี้ไม่เจ๋งจริงๆก็คงไม่กล้าที่จะพาไปออกรายการโหนกระแสได้หรอกจึงตัดสินใจไปรักษาแต่ว่าคุณตู่เนี่ยช่วงนั้นนะครับไม่มีเงิน ก็ไปคุยกับคุณหมอว่าไม่มีเงินจริงๆนะคุณหมอก็เลยคิดราคาพิเศษครับ 200,000 บาท1คอร์สและแถมให้อีก1คอร์สหลังจากรักษาไปไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยก็จะใช้หินเหมือนกับหลายเคสที่ผ่านมานะครับแต่ว่ามีข้อมูลเพิ่มหลังจากรักษาเสร็จเนี่ยนะครับเขาจะให้สมุนไพรนะครับเป็นยาสมุนไพรใส่ขวดซึ่งให้คุณตู่มากิน2ขวดคุณตู่กิน2ขวด2วันปรากฏว่าหายใจไม่ถึงท้องชาทั้งตัวชาทั้งขาเวียนหัวแล้วก็เดินไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรอะไรที่กินแล้วอันตรายนะครับไม่ใช่แค่คุณตู่เท่านั้นอีกหนึ่งท่านคือคุณตาผู้เสียหายก็บอกว่ากินเหมือนกันหมอบอกว่าถ้ากินยาสมุนไพรนี้แล้วจะถ่ายออกมาแต่ปรากฏว่าตนถ่ายนิดเดียวจริงๆแล้วก็จะมีอาการอาเจียนในช่วงเช้านะครับตลอดเวลามาอีกหนึ่งท่านนะครับอันนี้เกือบจะเป็นผู้เสียหายนั่นคือคุณแฮมคุณแฮมเป็นญาติผู้ป่วยที่เข้าไปหาข้อมูลก่อนคือตอนแรกเนี่ยคุณแฮมก็เห็นว่ามีคนบอกว่าดีก็เลยเข้าไปเก็บข้อมูลนะครับว่าเขามีการรักษาอย่างไรนะครับตนก็ไปหาข้อมูลที่คลินิก คลินิกก็อ้างว่าจะเอาหินเนี่ยไปแปะที่ตามผิวแล้วจะมีการดูดเซลล์มะเร็งเนี่ยออกมาจากผิวหนังนะครับซึ่งนอกจากเรื่องนี้แล้วรักษามะเร็งได้แล้วข้อมูลใหม่คือเจ้าหินวิเศษนี้สามารถป้องกันโควิด -19 ได้ด้วยซึ่งให้เอาหินนี้อยู่กับตัว นั่นจะสามารถป้องกันโควิด -19 ในระยะรัศมีประมาณ 5 เมตรได้ แล้วก็สามารถรักษาโรคต่างๆได้ด้วย โอ้โห เป็นหินวิเศษมากๆนะครับทีนี้มาคุยกับทางผู้เสียหายแล้ว เราไปคุยอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายนวัตกรรมและกิจการเพื่อสังคมจากม.เกษตรศาสตร์นะครับ ท่านคือรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์นะครับ ท่านก็บอกว่าสิ่งที่คลินิกนี้ทำเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยาหลอกไม่ใช่ยาจริง ใช้เพื่อปลอบโยนคนป่วย ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาอะไรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าตำรวจเนี่ยดูรายการนี้อยู่จะต้องเข้าไปจัดการเข้าไปตรวจสอบว่าถือว่าเป็นการนำเคสคนทรมานมาหากินนะครับ และอาจารย์ก็จะนำหินนี้แล้วก็น้ำสมุนไพรต่างๆจากคลินิกนี้ไปตรวจสอบนะครับ มาอีกหนึ่งฝั่งชอบมากทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะครับ ทนายความเนี่ยท่านก็ได้ลงไปที่พื้นที่คลินิกแล้วก่อนที่จะมารายการโหนกระแสนะครับ ท่านบอกว่าถ้าดูคลิปนี้ดูข่าวนี้อย.ต้องเข้ามาตรวจ กระทรวงสาธารณสุขต้องเข้าลงมาตรวจนะครับ เพราะในคลินิกนี้เนี่ยคนที่บอกว่าเป็นหมอเติ้ลเนี่ยอ้างตนว่าเป็นหมอ แต่พอไปตรวจแล้วไม่มีใบประกอบเวชกรรมทางการแพทย์ ถือว่าไม่ใช่หมอ ถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมาย นอกจากนี้นะครับถือว่ามันเป็นการเสียหายนะครับ มีคนเสียหายเข้ามาร้องเรียนกับทางทนายไพศาลแล้วก็ทางรายการโหนกระแสเยอะแยะมากมาย ถือว่าเป็นข้อหาฉ้อโกงประชาชน ดังนั้นทางคลินิกและคนที่อ้างว่าเป็นหมอแห่งนี้ต้องโดนหลายคดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางหลอกลวงอาชีพ การฉ้อโกงประชาชน รวมถึงคดีต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางหมอปลานะครับ แล้วก็ทนายไพศาลเนี่ยได้มีการลงพื้นที่ไปที่คลินิก แล้วก็ไปพูดคุยกับคุณหมอท่านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีการปะทะคารมกันอย่างไรบ้างครับ
ใช่ถ้ามันได้ขึ้นมาล่ะคุณสังคมแบบว่ายุติธรรม
ตอนนี้อยู่
ได้ไหมได้ไหม
ได้
ได้ไหมได้ไหม
เขาเนี่ยขอผ่านรัฐมนตรีอนุทิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะถ้ามันได้อ่ะ
มันสามารถบำบัดมะเร็งได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป้องกันโควิดได้
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยรวยแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดวันนี้เอาไปทดลองแล้วมันไม่ได้ที่พี่พูดพี่จะรับผิดชอบยังไง
รับผิดชอบทุกอย่างค่ะคุณอยากให้ฉันรับผิดชอบอะไรติดคุกก็ได้ค่ะยึดทรัพย์ก็ได้ค่ะทำได้ทุกอย่างคนอย่างฉันยอมแลกอยู่แล้วในวันนี้ฉันยอมแลก
นั่นแหละครับ คุณหมอก็ท้านะฮะว่าถ้ารักษาไม่หายยอมติดคุกนะครับก็ต้องดูกันว่าจะเป็นอย่างไรกับคดีนี้นะครับ ท้ายนี้คุณหนุ่มกรรชัยก็ขอสรุปนะครับว่าคลินิกนี้เนี่ยเคยไปออกงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับทำไมถึงไปออกงานได้ ดังนั้นในอนาคตนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขต้องตรวจสอบให้รอบคอบนะครับว่าคลินิกที่ตนร่วมงานด้วยที่หน่วยงานร่วมงานด้วยเนี่ยเป็นคลินิกจริงไหมแล้วคุณหมอที่อยู่ในคลินิกนี้มีใบประกอบที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ แล้วก็ไม่อยากจะให้คนดูเนี่ยไปโทษคนที่รักษาว่าไม่ฉลาดบ้าง ไปเชื่อคนอื่นง่ายบ้าง คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ ทุกคนต่างก็รักชีวิตนะครับ และพยายามที่จะหายจากอาการเหล่านี้ บางคนเนี่ยรักษาจากทางโรงพยาบาล แล้วเหมือนจะท้อแล้ว นี่คือเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายที่ไม่รู้จะหาวิธีไหนแล้วที่จะรักษาได้นะครับแต่สิ่งที่โหดร้ายกว่านั้นคือคนพวกนี้เนี่ยที่ฉวยโอกาสเนี่ยกลับเอาความทุกข์ของเขามาทำมาหากินทำให้คนที่เชื่อเนี่ยเสียโอกาสในการที่ขาดหายถึงขั้นต้องเลิกคีโมถึงขั้นต้องเลิกรักษาทางการแพทย์ถ้าหากว่ารักษาอีกไม่ได้ในอนาคตจะรับผิดชอบและชดใช้ความเสียหายของคนเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นสตางค์ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับถึงคุณผู้ชมที่มีญาติป่วยหรือคนที่ป่วยทุกท่านนะครับ ถ้าจะเลือกรักษาทางเลือกเนี่ยก็ต้องเลือกดูให้ดีๆว่าเขาเนี่ยรักษาได้จริงหรือเปล่าและรักษาถูกหลักทางการแพทย์ด้วยหรือเปล่าเพราะถ้าไม่ดีเนี่ยมีผลกับชีวิตระยะยาวนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้บ้างใครมีประสบการณ์แบบนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับและนี่คือกระแสที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแสวันนี้ถ้าคุณชอบติดตามกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมและสรุปกระชับสั้นแบบนี้อย่าลืมติดตามรายการโหนกระแสแชร์ข่าวที่ช่องสตางค์มีเดียเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5:30 น.นะครับแล้วเจอกันในกระแสต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีคุณผู้ชมครับ